สวัสดีพี่ๆ เอฟ ซี และสมาชิกของช่องทีเด็ดทอมมี่ทุกท่านกันด้วยนะครับวันนี้วันศุกร์ที่ แปด มีนาคมนะครับมาพบกันเหมือนเดิมนะครับวันนี้นะครับผมคัดมาให้พี่ๆเจ็ดคู่เน้นๆนะครับก่อนที่จะไปฟังบทวิเคราะห์ดีๆนะครับผมขอสรุปผลงานในกลุ่ม วี ไอ พี กันก่อนนะครับที่ผมให้ไว้เป็นบอลเต็งสี่บินนะครับบินแรกนะครับเป็นคู่ระหว่าง Sporting Lisbon นะครับเปิดบ้านเจอกับอตาลันตานะครับคู่นี้ให้แนวทางไปที่ทีมเยือนอย่างอตาลันตานะครับผลประกอบการคู่นี้นะครับเสมอกันไปหนึ่งประตูต่อหนึ่งนะครับบินนี้กินครึ่งนะครับบินต่อไปนะครับเป็นคู่ระหว่างแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับเปิดบ้านเจอกับโคเปนเฮเกนนะครับคู่นี้ให้แนวทางไปที่โคเปนเฮเกนนะครับผลประกอบการคู่นี้นะครับแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับเอาชนะโคเปนเฮเกนไปได้สามประตูต่อหนึ่งนะครับยิงไม่เกินเกณฑ์ต่อแบบนี้นะครับกินเต็มหวานเจี๊ยบนะครับบินต่อไปนะครับเป็นคู่ระหว่างมิดเดิลสโบนะครับเปิดบ้านเจอกับนอริชนะครับคู่นี้ให้แนวทางไปที่เจ้าบ้านมิดเดิลสโบนะครับผลประกอบการคู่นี้นะครับเจ้าบ้านมิดเดิลสโบนะครับเอาชนะไปได้สามประตูต่อหนึ่งนะครับบินนี้กินเต็มหวานเจี๊ยบนะครับบินสุดท้ายนะเป็นคู่ระหว่างเรอัลมาดริดนะครับเปิดบ้านเจอกับอาร์เบไลซิกนะครับคู่นี้ให้แนวทางไปที่ต่ำนะครับผลประกอบการคู่นี้นะครับเสมอกันไปหนึ่งประตูต่อหนึ่งนะครับบินนี้กินเต็มหวานเจี๊ยบนะครับสรุปแล้วนะครับบิน วี ไอ พี ที่ให้ไว้ทั้งหมดนะครับหักลบกำไรกันแล้วนะครับยังทำกำไรให้พี่ๆภายในกลุ่มกันอย่างต่อเนื่องนะครับสำหรับบิน วี ไอ พี นะครับสำหรับพี่ๆสายบอลสดภายในกลุ่มของผมนะครับผมยังพาพี่ๆรันกันต่อเนื่องนะครับพาพี่ๆบวกจุกๆกันทุกวันนะครับสำหรับพี่ๆท่านใดนะครับที่สนใจนะครับอยากมาเป็นครอบครัวเดียวกันนะครับแอดไลน์ แอท แอล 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 เจ็ดเจ็ดเจ็ด นะครับหรือว่าตอง L ตองเจ็ดนะครับหรือสแกน คิว อาร์ Code ที่หน้าจอนะครับหรือพี่ๆท่านใดนะครับที่แอดไม่เป็นนะครับผมก็จะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปวิดีโอนี้ด้วยนะครับผมขอย้ำอีกหนึ่งรอบนะครับพี่ๆท่านใดนะครับที่เข้ามาภายในกลุ่มผมแล้วนะครับจะได้ตัวเน้นตัว V นะครับบอลชุดโครงการดีๆนะครับแถมผมยังรันบอลสดให้พี่ตลอดทั้งวันอีกด้วยนะครับผมขอรับประกันนะครับว่าพี่ๆจะได้กันมากกว่าเสียอย่างแน่นอนนะครับมาเริ่มวิเคราะห์กันเลยนะครับวันนี้นะครับคัดมาให้พี่ๆเจ็ดคู่เน้นๆนะครับส่วนสองคู่แรกนะครับบาร์เซโลน่านะครับเปิดบ้านเจอกับมายอร์กานะครับกาลาตาซารายนะครับเปิดบ้านเจอกับริเซสปอร์นะครับสองคู่นี้นะครับร่วมทายสกอร์กันได้เหมือนเดิมนะครับสำหรับพี่ๆท่านใดที่ทายถูกนะครับรับไปเลยหนึ่งร้อยบาทนะครับแอดไลน์ แอท แอล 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 เจ็ดเจ็ดเจ็ด นะครับเข้ามารับของรางวัลกันได้เลยนะครับอย่าลืมใส่แอดกันด้วยนะครับมาเริ่มกันที่คู่แรกนะครับเป็นศึกลาลีกาสเปนนะครับเป็นคู่ระหว่างบาร์เซโลน่านะครับเปิดบ้านเจอกับมายอร์กานะครับคู่นี้จะลงเตะกันในเวลาตีสามนะครับตารางคะแนนของคู่นี้นะครับเจ้าบ้านบาร์เซโลน่านะครับแข่งไปยี่สิบเจ็ดนัดนะครับชนะสิบเจ็ดเสมอเจ็ดแพ้สามนะครับแต้มมีห้าสิบแปดแต้มอยู่อันดับที่สามนะครับส่วนทางด้านฝั่งทีมเยือนมายอร์กานะครับแข่งไปยี่สิบเจ็ดนัดนะครับชนะห้าเสมอสิบสองนะครับแต้มมียี่สิบเจ็ดแต้มอยู่อันดับที่สิบห้านะครับส่วนผลงานการพบกันในห้านัดหลังสุดนะครับบาร์เซโลน่านับทำผลงานได้ดีกว่านะครับเอาชนะมายอร์กาไปได้ถึงสี่นัดนะครับเสมอกันไปหนึ่งนัดนะครับโดยที่นัดล่าสุดนะครับเสมอกันไปสองประตูต่อสองนะครับส่วนแฮนดิแคปห้านัดหลังสุดที่ทั้งคู่เจอกันนะครับบาร์เซโลน่านะครับทำเงินจากมายอร์กาไปได้สองนัดเสียให้กับมายอร์กาไปสามนัดนะครับจบเกมสูงไปหนึ่งจบเกมต่ำไปสองจบเกมเจ๊าไปสองนะครับมาดูที่สถิติการลงเล่นในบ้านของบาร์เซโลน่ากันบ้างนะครับห้านัดหลังสุดเอาชนะคู่แข่งไปได้สามนัดเสมอไปหนึ่งนัดแพ้ไปหนึ่งนัดนะครับโดยที่นัดล่าสุดนะครับเปิดบ้านเอาชนะเกตาเฟ่ไปถึงสี่ประตูต่อศูนย์นะครับ ส่วนแฮนดิแคปห้านัดหลังสุดที่ลงเล่นในบ้านของบาร์เซโลนานะครับทำเงินไปสองนัดเสียไปสามนัดนะครับจบเกมสูงไปสามจบเกมต่ำไปสองนะครับมาดูที่สถิติการออกไปเยือนคู่แข่งของมายอร์กากันบ้างนะครับห้านัดหลังสุดนะครับเอาชนะคู่แข่งไม่ได้เลยนะครับเสมอไปสี่แพ้ไปหนึ่งนะครับโดยที่นัดล่าสุดนะครับออกไปเยือนเรอัลโซเซดาดนะครับเสมอกันไปหนึ่งประตูต่อหนึ่งนะครับส่วนแฮนดิแคปห้านัดหลังสุดที่ออกไปเยือนคู่แข่งของมายอร์กานะครับทำเงินไปสามนัดเสียไปหนึ่งนัดเจ๊าไปหนึ่งนัดนะครับจบเกมสูงไปหนึ่งจบเกมต่ำไปสองจบเกมเจ๊าไปสองนะครับมาดูที่สภาพความพร้อมของสองทีมกันก่อนนะครับมาเริ่มที่เจ้าบ้านบาร์เซโลนานะครับของกุนซือชาบี้เอร์นันเดสนะครับที่เพิ่งจะบุกเจ๊ากับแอตเลติกบิลเบาไปศูนย์ประตูต่อศูนย์ในลีกเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับสำหรับความพร้อมของทีมก่อนจะเตะนะครับจะหมดสิทธิ์ใช้งานโรนัลด์อาราโคนะประกันหลังตัวเก่งที่ติดโทษแบนสะสมเหลืองครบโควต้านะครับเช่นเดียวกับเปรดี้นะแฟรงกี้เดยองนะครับซึ่งเดี้ยงเข้ามาสดๆร้อนๆนะครับสมทบกับพวกเลโฮโดบาเด้นะครับกราบีนะครับแล้วก็มาโกอสอรองโซนะครับที่เจ็บอยู่เดิมนานแล้วนะครับคาดว่าชาบี้นะครับเตรียมวางหมากในระบบ สี่ สาม สาม นะครับโกใช้เป็นมาร์คอังแดเตนเซเกนนะครับส่วนสี่แบ็กโฟใช้เป็นอูมคุนเด้นะครับปาอูคูบาซี่นะครับอินจิโกมาติเนสนะครับชาวคาเซโรนะครับส่วนสามกองกลางใช้เป็นอีคายกุนโดกันนะครับอันเดียคริสเตนเซนนะครับเฟรินโลเปสนะครับส่วนสามกองหน้าจะใช้เป็นอามินยามานนะครับโรเบิร์ตเลวันดอฟสกี้นะครับราฟินยานะครับส่วนทางด้านฝั่งทีมเยือนอย่างมายอร์กานะครับของกุนซือฮาวิอากิเล่นะครับเพิ่งจะเปิดรังเอาชนะกิโรนาไป หนึ่งศูนย์ ในลีกช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับสำหรับความพร้อมของทีมก่อนทำศึกนะครับจะไม่สามารถใช้บริการโอมามาคาเรลนะครับมิดฟิลด์จอมเก่าวัย สามสิบเอ็ด ปีนะครับที่ติดโทษแบนสะสมเหลืองครบโควต้านะครับเช่นเดียวกับปาโบมัตเตโอนะครับแนวรับคนสำคัญที่เดี้ยงยาวอยู่เพียงรายเดียวเท่านั้นนะครับคาดว่าอาเรกีนะครับเตรียมจัดทัพในระบบ ห้า สาม สอง นะครับโกใช้เป็นเปรเด็กไลโควิดนะครับส่วนห้าแบ็กโฟใช้เป็นโจวานี่กอนซาเลสนะครับมาตินวาลเยนนะครับอันโตนิโอราลิโยนะครับกาเกต้านะครับโตนี่โรต้านะครับส่วนสามกองกลางใช้เป็นอันโตนิโอซานเชสนะครับซามิเอลคอสตานะครับดานี่โรดริเกสนะครับส่วนสองกองหน้าใช้เป็นเวดัสมูริกี้นะครับกับไคมารินนะครับมาฟังทัศนะของคู่นี้นะครับมีแววทีมเยือนมายอร์ก้านะครับจะไม่แพ้กลับออกไปนะครับแม้พวกเขาจะค่อนข้างเป็นรองหนักพอสมควรนะครับผลงานตลอดสี่เกมท้ายในลีกเนี่ยกลับมาใช้เพียงไปแค่ครั้งเดียวเท่านั้นนะครับชนะไปสองเสมอไปหนึ่งนะครับและยิงได้ถึงห้าประตูเลยทีเดียวนะครับส่งผลให้สถานการณ์หนีตายสดใสขึ้นมาทันตานะครับฉีกหนีโซนสีแดงห่างถึงแปดแต้มนะครับแน่นอนว่าเกมนี้งานหนักหนาสาหัสไม่น้อยนะครับอย่างไรก็ดีนะฝ่ายเจ้าบ้านอย่างบาร์เซโลนานะครับน่าเป็นห่วงไม่แพ้กันนะครับเพราะเรทที่ไหลค่อนข้างมากนะครับสื่อได้ถึงกระแสนะครับที่กำลังเปลี่ยนเล็กน้อยนะครับเนื่องด้วยสภาพทีมที่ไม่ค่อยสมบูรณ์นะครับเพราะเสียตัวเก่งหลายรายพร้อมกันนะครับแถมสองในสี่เกมลีกที่ผ่านมานะครับก็จบเจ้าอีกด้วยนะครับปิดท้ายกับสถิติพบกันหนล่าสุดเนี่ยจบเจ้ากันไปเดือดๆสองประตูต่อสองนะครับฉะนั้นเปอร์เซ็นต์ไม่น้อยนะครับที่ทีมเยือนจะยื้อได้สำเร็จนะครับฟันธงไปที่มายอร์ก้านะครับเสมอที่หนึ่งประตูต่อหนึ่งนะครับคู่ต่อไปนะไปลุยกันที่ศึกตุรกีซุปเปอร์ลีกนะครับเป็นคู่ระหว่างกาลาตาซารายนะเปิดบ้านเจอกับลิเซสปอร์นะครับคู่นี้จะลงเตะกันในเวลาเที่ยงคืนนะครับ มาดูที่ตารางคะแนนของสองทีมกันก่อนนะครับเริ่มที่เจ้าบ้านกาลาตาซารายนะครับแข่งไป ยี่สิบแปด นัดนะครับชนะ ยี่สิบสี่ เสมอ สาม แพ้ หนึ่งนะครับแต้มมี เจ็ดสิบห้า แต้มอยู่อันดับที่หนึ่งนะครับส่วนทางด้านฝั่งทีมเยือนลิเซสปอร์นะครับแข่งไป ยี่สิบแปด นัดนะครับชนะ สิบเอ็ด เสมอ หก แพ้ สิบเอ็ด นะครับแต้มมี สามสิบเก้า แต้มอยู่อันดับที่เจ็ดนะครับส่วนผลงานการพบกันใน ห้า นัดหลังสุดนะครับกาลาตาซารายนะครับเอาชนะลิเซสปอร์ไปได้ถึง สี่ นัดแพ้ให้กับลิเซสปอร์ไป หนึ่ง นัดนะครับโดยที่นัดล่าสุดนะครับเป็นกาลาตาซารายนะครับที่ออกไปเยือนลิเซสปอร์นะครับเอาชนะลิเซสปอร์ไปได้ หนึ่ง ประตูต่อศูนย์นะครับส่วนแฮนดิแคปห้านัดหลังสุดที่ทั้งคู่เจอกันนะครับกาลาตาซารายนะครับทำเงินจากลิเซสปอร์ไปได้สามนัดเสียไปหนึ่งนัดเจ๊าไปหนึ่งนัดนะครับจบเกมสูงไปสี่จบเกมต่ำไปหนึ่งนะครับมาดูที่สถิติการลงเล่นในบ้านของกาลาตาซารายกันบ้างนะครับห้านัดหลังสุดนะครับเอาชนะคู่แข่งไปได้สี่นัดแพ้ไปหนึ่งนัดนะครับโดยที่นัดล่าสุดนะครับกาลาตาซารายนะแพ้กับคารากุมรัตไปสองประตูศูนย์นะครับส่วนแฮนดิแคปห้านัดหลังสุดที่ลงเล่นในบ้านของกาลาตาซารายนะครับทำเงินไปสองนัดเสียไปสามนัดนะครับจบเกมสูงไปสองจบเกมต่ำไปสองจบเกมเจ๊าไปหนึ่งนะครับมาดูที่สถิติการออกไปเยือนคู่แข่งของลิเซสปอร์กันบ้างนะครับห้านัดหลังสุดเนี่ยไม่เคยเอาชนะคู่แข่งได้เลยนะครับโดยที่นัดล่าสุดออกไปเยือนซัมซันสปอร์นะครับแพ้กับซัมซันสปอร์ไปสามประตูศูนย์นะครับส่วนแฮนดิแคปห้านัดหลังสุดที่ออกไปเยือนคู่แข่งของลิเซสปอร์นะครับทำเงินจากคู่แข่งไม่ได้เลยนะครับจบเกมสูงไปสี่จบเกมต่ำไปหนึ่งนะครับส่วนสภาพความพร้อมของสองทีมนับเจ้าบ้านกาลาตาซารายนับของกุนซือโอคานบูรุกนับเพิ่งจะบุกเอาชนะเบซิกตัสไป หนึ่งศูนย์ ในลีกเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับสำหรับความพร้อมของทีมก่อนลงสังเวียนนะครับจะไม่สามารถใช้งานอับดุลลาฮิมบาดาซี่นะครับวิลฟิดซาฮานับและฮาฮิมซีเยกนะครับสามแข้งเดี้ยงที่ลงช่วยทีมไม่ได้แน่นอนแล้วคาดว่าบูรุกนะครับเตรียมวางหมากในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง นะครับโดยมีเมาโรอินคาดี้นะครับออกสตาร์ทยืนเป็นหน้าเป้านะครับส่วนสภาพความพร้อมฝั่งทีมเยือนลิเซสปอร์เนี่ยของกุนซืออีฮานบาลุตนะครับเพิ่งจะเปิดลังถล่มคาเลซิสปอร์ไปสามประตูศูนย์ในลีกช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับสำหรับความพร้อมของทีมก่อนทำศึกนะครับน่าเสียดายจะไร้เงายาเน็ตเพชรก้าไรเน่นะครับกับเบฮูดเคเซอร์นะครับสองตัวเก่งที่กอดคอกันเที่ยงทั้งคู่นะครับคาดว่าปาลุกนะครับเตรียมจัดทัพในระบบการเล่น สี่ สอง สาม หนึ่ง นะครับโดยมีมาตินมินเซฟนะครับออกสตาร์ทยืนเป็นหน้าเป้าราตาข่ายนะครับมาฟังทัศนะของคู่นี้นะครับเจ้าถิ่นกาลาตาสลายนะครับยังคงโหดตามสไตล์จ่าฝูงนะครับซึ่งจากสถานการณ์ลุ้นแชมป์นะครับที่กำลังเบียดดุเดือดกับทางด้านเฟเนบาเช่นะครับบอกเลยว่าพวกเขานับเอาสุดไม่มีกักแน่นอนนะครับนั่นทำให้แฟนๆได้เห็นฟอร์มชนะรวดเก้าเกมติดต่อกันนะครับและกดไม่ยั้งนับนับไม่ถ้วนกว่า ยี่สิบสอง ประตูนะครับส่วนทางกับทีมเยือนอย่างลิเซสปอร์นะครับที่เพิ่งแม้จะปลดล็อกเอาชัยชนะจากคายเซริสปอร์มาสดๆร้อนๆสามประตูต่อศูนย์นะครับก่อนหน้านั้นนะครับค่อนข้างทุลักทุเลนะครับด้วยการแพ้สามเกมรวดในลีกนะครับและไม่ชนะใครเลยนะครับแถมยิงคู่แข่งไม่ได้ตลอดห้าเกมดังกล่าวอีกด้วยนะครับฉะนั้นนะครับมาเผชิญหน้ากับตัวตึงตัวท็อปนับแนวรุกที่โหดที่สุดแบบนี้นะครับแนะนำอยู่ต่อนะครับที่กาลาตาสลายนะครับชนะที่ สองศูนย์ ไม่ก็สามประตูศูนย์นะครับ คู่ต่อไปนะไปลุยกันที่ศึกโปรตุเกสซุปเปอร์ลีกนะครับเป็นคู่ระหว่างปอร์ติโมเนเซ่นะครับเปิดบ้านเจอกับปอร์โต้นะครับคู่นี้จะลงเตะกันในเวลาตีหนึ่งสี่สิบห้านะครับตารางคะแนนของคู่นี้นะครับเจ้าบ้านปอร์ติโมเนเซ่นะครับแข่งไป ยี่สิบสี่ นัดนะครับชนะ หก เสมอ ห้า แพ้ สิบสาม นะครับแต้มมี ยี่สิบสาม แต้มอยู่อันดับที่ สิบสี่ นะครับส่วนทางด้านฝั่งทีมเยือนปอร์โต้นะครับแข่งไป ยี่สิบสี่ นัดนะครับชนะ สิบหก เสมอ สี่ แพ้ สี่ นะครับแต้มมี ห้าสิบสอง แต้มอยู่อันดับที่ สาม นะครับส่วนผลงานการพบกันใน ห้า นัดหลังสุดนะครับปอร์ติโมเนเซ่นะครับไม่เคยเอาชนะปอร์โต้ได้สักครั้งเลยนะครับโดยที่นัดล่าสุดเนี่ยเป็นปอร์โต้นะครับที่เปิดบ้านเอาชนะปอร์ติโมเนเซ่ไปได้หนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับส่วนแฮนดิแคปที่ทั้งคู่เจอกันนะครับปอร์ติโมเนเซ่นะครับทำเงินจากปอร์โต้ไปได้สามนัดเสียไปหนึ่งนัดนะครับจบเกมต่ำไปสี่นะครับมาดูที่สถิติการลงเล่นในบ้านของปอร์ติโมเนเซ่นะครับห้านัดหลังสุดเอาชนะคู่แข่งไปได้หนึ่งนัดเสมอไปสองนัดแพ้ไปสองนัดนะครับโดยที่นัดล่าสุดนะครับปอร์ติโมเนเซ่นะเปิดบ้านเสมอกับวิเซล่าไปศูนย์ประตูต่อศูนย์นะครับส่วนแฮนดิแคปห้านัดหลังสุดที่ลงเล่นในบ้านของปอร์ติโมเนเซ่นะครับทำเงินไปสองนัดเสียไปสองนัดเจ๊าไปหนึ่งนัดนะครับจบเกมสูงไปหนึ่งจบเกมต่ำไปสี่นะครับมาดูที่สถิติการออกไปเยือนคู่แข่งของปอร์โต้กันบ้างนะครับห้านัดหลังสุดเอาชนะคู่แข่งไปได้สามนัดเสมอไปหนึ่งนัดแพ้ไปหนึ่งนัดนะครับโดยที่นัดล่าสุดนะครับปอร์โต้นะครับออกไปเยือนซานตาคาร่านะครับเอาชนะซานตาคาร่าไปสองประตูต่อหนึ่งนะครับส่วนแฮนดิแคปนะครับที่ออกไปเยือนคู่แข่งของปอร์โต้นะครับทำเงินไปสองนัดเสียไปสองนัดนะครับจบเกมสูงไปสามจบเกมต่ำไปหนึ่งนะครับมาดูที่สภาพความพร้อมของทั้งสองทีมนะครับเจ้าถิ่นปอร์ติโมเนเซ่นะครับภายใต้การทำทีมของเปาโลเซคิโอนะครับผลงานในลีกช่วงหลังย่ำแย่ไม่ชนะใครห้าเกมติดต่อกันนะครับส่วนสภาพความพร้อมในเกมวันนี้นะครับจะขาดเปโอโดนะครับเซนเตอร์แบ็กที่ติดโทษแบนนะครับขณะที่มีตัวเจ็บอย่างทับเบิลมอเตโรนะครับแค่เพียงรายเดียวเท่านั้นนะครับด้านการจัดทัพเนี่ยคาดว่าจะมาในระบบ สี่ ห้า หนึ่ง นะครับที่แดนกลางนะครับจะวางเป็นลูคัสเวดูล่ากับเดนเนอร์แล้วก็คารินยานะครับคอยปั้นเกมนะครับส่วนทางด้านฝั่งทีมเยือนอย่างปอโต้นะครับภายใต้การทำทีมของแซจิโอคอนไซเซานะครับผลงานในลีกห้าเกมหลังสุดนะครับคว้าชัยชนะไปได้สองนัดนะครับส่วนสภาพความพร้อมนั้นจะขาดอีบันมากาโน่นับไซดูซานูซี่นะครับที่บาดเจ็บนะครับและมีรอเช็คฟิตอย่างเวนเดลนะครับก่อนเกมอีกหนึ่งรายนะครับด้านการจัดทัพคาดว่าพวกเขาจะมาในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง นะครับแผนมิดฟิลด์ตัวรุกจะวางเป็นลาซิโก้คอนไซเซานะครับแล้วก็เปเป้นะครับแล้วก็กอนซาลิโน่นะครับคอยปั้นเกมนะครับมาฟังทัศนะของคู่นี้นะครับเจ้าบ้านปอร์ติโมเนเซ่นะพวกเขามีผลงานในบ้านที่ย่ำแย่ไม่ชนะใครมาสี่นัดติดต่อกันนะครับขณะที่ทีมเยือนอย่างปอร์โต้นะผลงานนอกบ้านย่ำแย่เช่นกันนะห้าเกมหลังสุดนะพวกเขาคว้าชัยชนะไปได้เพียงแค่เกมเดียวเท่านั้นนะครับเลยเปิดออกมาให้ทีมเยือนเป็นฝ่ายบุกมาต่อนะครับแนะนำอยู่ฝั่งรองเจ้าบ้านดีกว่านะครับเพราะช่วงหลังปอร์โต้ผลงานไม่ดีเท่าไหร่นะครับโดยเฉพาะเกมเยือนที่ย่ำแย่หนักนะครับเกมนี้นะครับถ้าชนะก็คงยิงไม่ขาดนะครับดังนั้นอยู่รองดีกว่านะฟันธงให้ไปที่ ปอร์เมเนเซ่นะครับแพ้แค่สองประตูต่อหนึ่งไม่ก็เสมอที่หนึ่งประตูต่อหนึ่งนะครับคู่ต่อไปนะไปลุยกันที่ศึกบุนเดสลีกาเยอรมันนะครับเป็นคู่ระหว่างสตุ๊ตการ์ตนะครับเปิดบ้านเจอกับยูนิโอเบอร์ลินนะครับคู่นี้จะลงเตะกันในเวลาตีสองครึ่งนะครับตารางคะแนนของคู่นี้นะครับเจ้าบ้านสตุ๊ตการ์ตนะครับแข่งไปยี่สิบสี่นัดนะครับชนะสิบหกเสมอสองแพ้หกนะครับแต้มมีห้าสิบแต้มอยู่อันดับที่สามนะครับส่วนทางด้านฝั่งทีมเยือนอย่างยูนิโอเบอร์ลินนะครับแข่งไปยี่สิบสี่นัดนะครับชนะเจ็ดเสมอสี่แพ้สิบสามนะครับแต้มมียี่สิบห้าแต้มอยู่อันดับที่สิบสี่นะครับส่วนผลงานการพบกันในห้านัดหลังสุดนะครับสตุ๊ตการ์ตนะครับเอาชนะยูนิโอเบอร์ลินไปได้สองนัดเสมอกันไปหนึ่งนัดแพ้กับยูนิโอเบอร์ลินไปสองนัดนะครับโดยที่นัดล่าสุดนะครับเป็นสตุ๊ตการ์ตนะครับที่เปิดบ้านเอาชนะยูนิโอเบอร์ลินไปได้หนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับส่วนแฮนดิแคปห้านัดหลังสุดที่ทั้งคู่เจอกันนะครับสตุ๊ตการ์ตนะครับทำเงินจากยูนิโอเบอร์ลินไปได้สามนัดเสียไปสองนัดนะครับจบเกมสูงไปสองจบเกมต่ำไปสามนะครับมาดูที่สถิติการลงเล่นในบ้านของสตุ๊ตการ์ตกันบ้างนะครับห้านัดหลังสุดชนะไปสี่เสมอไปหนึ่งนะครับโดยที่นัดล่าสุดนะครับสตุ๊ตการ์ตนะครับเปิดบ้านนะครับเสมอโคโรนไปหนึ่งประตูต่อหนึ่งนะครับส่วนแฮนดิแคปห้านัดหลังสุดที่ลงเล่นในบ้านของสตุ๊ตการ์ตนะครับทำเงินไปสี่นัดเสียไปหนึ่งนัดนะครับจบเกมสูงไปสามจบเกมต่ำไปสองนะครับมาดูที่สถิติการออกไปเยือนคู่แข่งของยูนิโอเบอร์ลินกันบ้างนะครับห้านัดหลังสุดนะครับเอาชนะคู่แข่งไปได้หนึ่งนัดเสมอไปสองนัดแพ้ไปสองนัดนะครับโดยที่นัดล่าสุดนะครับยูนิโอเบอร์ลินนะครับออกไปเยือนฮอฟเฟนไฮม์นะครับเอาชนะฮอฟเฟนไฮม์ได้หนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับส่วนแฮนดิแคปห้านัดหลังสุดที่ออกไปเยือนคู่แข่งของยูนิโอเบอร์ลินนะครับทำเงินไปสี่นัดเสียไปหนึ่งนัดนะครับจบเกมต่ำไปห้านะครับส่วนสภาพความพร้อมของนักเตะทั้งสองทีมนะครับเจ้าบ้านสตุ๊ตการ์ตเนี่ยผลงานสวยหรูเช่นเดิมนะครับล่าสุดนะครับเซบาสเตียนฮูเนสนะครับกุนซือมีข่าวดีนะครับเพราะจะกลับมาได้ตัวปาคัสเซลเคิลนะครับกองหลังที่พ้นทดแดนกลับมานะครับกับเดนิสอุนดาฟนะครับศูนย์หน้าตัวเก่งนะครับสลับคราบเดี้ยงนะครับกลับมาสมบูรณ์อีกครั้งนะครับเท่ากับว่าจัดทัพในวันนี้นะครับจะหันมาใช้ระบบคลาสสิกอย่าง สี่ สอง สอง นะครับพร้อมกับวางโกจะใช้เป็นฟาเบียนเอ็กวูดนะครับส่วนสี่แบ็กโฟเนี่ยใช้เป็นโยชัวฟาโอมันนะครับวาเดมาอัลตอนนะครับฮิโรกิอิโตะนะครับส่วนสี่กองกลางใช้เป็นมาซิเลียนมิดเดิลสตัดนะครับเอนโซมินโยนะครับคาดาราคานคาราซอนะครับแอนเจโลติวเดอร์นะครับส่วนสองกองหน้าใช้เป็นเชลูซูราซี่นะครับกับเดนิสอุนดาฟนะครับส่วนทางด้านฝั่งทีมเยือนอย่างยูนิโอเบอร์ลินนะครับเกมล่าสุดเนี่ยเพิ่งเสียสถิติไร้พ่ายในรอบห้านัดนะครับแต่อย่างน้อยๆวันนี้นะครับเดนาร์ดเบยาลิซ่านะครับเทรนเนอร์มีข่าวดีนะครับเพราะจะได้ตัวนะครับโรบินโกเซนนะครับวิงแบ็กซ้ายตัวเก่งพ้นโทษแบนกลับมาประจำการตำแหน่งอีกครั้งนะครับส่งผลให้เยรวมยุซิยงนะครับจะได้กลับไปนั่งเป็นสำรองตามเดิมนะครับส่วนตำแหน่งที่เหลือนะครับต้องย้ำว่าจะเป็นนักเตะเซตเดิมลงบู๊ทั้งหมดนะพร้อมนำทัพโดยเบรนเนตนะครับโฮเมดเบลนะครับแล้วก็เควินโฟลนะครับควงแขนกันจบสกอร์นะครับส่วนคาดการณ์สิบเอ็ดผู้เล่นตัวจริงของยูนิโอเบอร์ลินนะครับที่จะมาในระบบ สาม หนึ่ง สี่ สอง นะครับโกใช้เป็นเฟรนดิกลอนโนนะครับส่วนสาม back four ใช้เป็นดานิโลดูกี้นะครับเควินโฟลกนะครับเตียโก้ไลเต้นะครับส่วนหนึ่งกลางรับใช้เป็นลานี่เคดิล่านะครับส่วนสี่กองกลางนะครับใช้เป็นโยซิฟยูราโนวิชนะครับลูก้าซูต้านะครับอันเดียสซาเฟอร์นะครับโรบินโกเซนนะครับส่วนสองกองหน้านะครับใช้เป็นเบเนดิกโฮโรบัตนะครับกับเควินโฟรันนะครับมาฟังทัศนะของคู่นี้นะครับสตุ๊ตการ์ตนะครับกลับมาทำผลงานได้ดีอีกครั้งนะครับไม่แพ้ใครสี่นัดซ้อนนะครับพร้อมกับตามหลังจ่าฝูงเพียงสี่แต้มเท่านั้นเองนะครับแต่ล่าสุดนะครับสภาพทีมกลับมาสมบูรณ์แทบจะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อีกครั้งด้วยมั่นใจว่าการเปิดบ้านนะครับวันนี้นะครับรอจัดหนักจัดเต็มสถานเดียวนะประจวบเหมาะกับยูนิโอเบอร์ลินเนี่ยคู่ต่อสู้เกมล่าสุดเพิ่งเสียท่าแพ้มาบวกกับวันนี้นะครับต้องออกไปเยือนแถมต้องรับศึกหนักแบบต่อเนื่องอีกด้วยนะครับมองดูแล้วงานนี้หยาบสุดๆนะครับฟันธงให้สตุ๊ตการ์ตนะครับชนะที่สามประตูต่อหนึ่งนะครับคู่ต่อไปนะไปลุยกันที่ศึกกัลโช่ เซเรียอาอิตาลีนะครับเป็นคู่ระหว่างนาโปลีนะครับเปิดบ้านเจอกับโตริโน่นะครับคู่นี้จะลงเตะกันในเวลาตีสองสี่สิบห้านะครับตารางคะแนนของคู่นี้นะครับเจ้าบ้านนาโปลีนะครับแข่งไปยี่สิบเจ็ดนัดนะครับชนะสิบสองเสมอเจ็ดแพ้แปดนะครับแต้มมีสี่สิบสามแต้มอยู่อันดับที่เจ็ดนะครับส่วนด้านฝั่งทีมเยือนโตริโน่นะครับแข่งไปยี่สิบเจ็ดนัดนะครับชนะเก้าเสมอสิบแพ้แปดนะครับแต้มมีสามสิบเจ็ดแต้มอยู่อันดับที่สิบนะครับส่วนผลงานการพบกันในห้านัดหลังสุดนะครับนาโปลีนะครับเอาชนะโตริโน่ไปได้สี่นัดนะครับแพ้กับโตริโน่ไปหนึ่งนัดนะครับโดยที่นัดล่าสุดนะครับเป็นโตริโน่นะครับเปิดบ้านเอาชนะนาโปลีไปได้สามประตูต่อศูนย์นะครับส่วนแฮนดิแคปห้านัดหลังสุดที่ทั้งคู่เจอกันนะครับนาโปลีนะครับทำเงินจากโตริโน่ไปได้สามนัดเสียไปสองนัดนะครับจบเกมสูงไปสามจบเกมต่ำไปสองนะครับมาดูที่สถิติการลงเล่นในบ้านของนาโปลีกันบ้างนะครับห้านัดหลังสุดเอาชนะคู่แข่งไปได้สองนัดเสมอไปสองนัดแพ้ไปหนึ่งนัดนะครับโดยที่นัดล่าสุดนะครับนาโปลีนะเปิดบ้านเอาชนะยูเวนตุสไปได้สองประตูหนึ่งนะครับส่วนแฮนดิแคปห้านัดหลังสุดนะครับที่ลงเล่นในบ้านของนาโปลีนะครับทำเงินไปหนึ่งนัดเสียไปสามนัดเจ๊าไปหนึ่งนัดนะครับจบเกมสูงไปสองจบเกมต่ำไปสามนะครับมาดูที่สถิติการออกไปเยือนคู่แข่งของโตริโน่กันบ้างนะครับห้านัดหลังสุดเอาชนะคู่แข่งไปได้หนึ่งนัดเสมอไปสองนัดแพ้ไปสองนัดนะครับโดยที่นัดล่าสุดนะครับโตริโน่นะครับออกไปเยือน เอ เอส โรม่านะครับแพ้กับ เอ เอส โรม่าไปสามประตูต่อสองนะครับส่วนแฮนดิแคปห้านัดหลังสุดที่ออกไปเยือนคู่แข่งของโตริโน่นะครับทำเงินไปหนึ่งนัดเสียไปสามนัดเจ๊าไปหนึ่งนัดนะครับจบเกมสูงไปสองจบเกมต่ำไปสามนะครับส่วนสภาพความพร้อมของนักเตะทั้งสองทีมนะครับมาเริ่มที่เจ้าบ้านนาโปลีนะครับภายใต้การทำทีมของฟรานเชสโกคาโซนานะครับชนะในลีกมาสองนัดติดต่อกันนะครับและกลายเป็นว่านะครับเข้ามาคุมทีมของคาโซนานับสามนัดนั้นนะพวกเขายังไม่แพ้ใครนะครับส่วนสภาพความพร้อมวันนี้นะครับตัวเจ็บมีแค่หน้าเดิมๆทั้งหมดนะครับและมีรอเช็คความฟิตอย่างอาเมียร์รามานีนะครับที่เจ็บกล้ามเนื้อในนัดล่าสุดนะครับอีกหนึ่งรายนะครับด้านการจัดทัพนะครับคาดว่าพวกเขาจะมาในระบบ สี่ สาม สาม นะครับโกจะใช้เป็นอเล็กเมนเลตนะครับส่วนสี่ back four ใช้เป็นโจวานนี่ดิลอเรนโซนะครับนาธานฮูแล้วก็ฮวนเซซุสนะครับปาเกเล่มัสซอตคีนะครับส่วนสามกองกลางนะครับใช้เป็นฟองอะซิก้านะครับเซนิสลาฟโลบักก้านะครับปิโอตอร์สลินสกี้นะครับส่วนสามกองหน้าใช้เป็นมาเตโอโปริตาโน่นะครับวิกตอร์โอซิเมนนะครับแล้วก็คาวิชาคาวารัสเคเลียนะครับส่วนทางด้านฝั่งทีมเยือนอย่างโตริโน่นะครับของกุนซืออีวานยูริชนะครับ ช่วงผลงานช่วงหลังเนี่ยไม่ค่อยจะดีมากนะครับชนะในลีกมาสามนัดติดต่อกันนะครับส่วนสภาพความพร้อมนั้นตัวเจ็บนับนอกจากหน้าเดิมๆแล้วนับยังเสียอีวานอีริตนะครับที่เจ็บหัวเข่าจากเกมล่าสุดนะเพิ่มเข้ามาอีกหนึ่งรายนะครับนอกจากนี้นับยังเสียซามูเอลลิซี่นะครับกองกลางที่ติดโทษแบนจากการโดนเหลืองแดงในเกมล่าสุดอีกหนึ่งรายนะครับด้านการจัดทัพนะครับคาดว่าพวกเขาจะใช้ระบบ สาม ห้า สอง นะครับโกลใช้เป็นวันยามิลินโควิดซาวิดนะครับส่วนสามแบ็กโฟนับใช้เป็นคอฟฟี่ยียีนะครับอเล็กซานโดบูออนจอโนนะครับริคาโดโรดริเกสนะครับส่วนห้ากองกลางนะครับใช้เป็นลาอูเบลโนลาโนวานะครับคาโลลิตินีนะครับ กิวาตเนตินะครับนิโคล่าวาราชิตนะครับอาดัมมาซิน่านะครับส่วนสองกองหน้าใช้เป็นอันโตนิโอซานาเบียนะครับกับดูวานซาปาต้านะครับมาฟังทัศนะของคู่นี้นะครับเจ้าบ้านนาโปลีนะครับฟอร์มเกมเย่าทำได้ดีนะครับเพราะไม่แพ้ใครมาหกนัดติดต่อกันนะครับขณะที่ฝั่งทีมเยือนอย่างโตริโน่นะผลงานนอกบ้านห้าเกมหลังสุดอาการหนักนะครับพอพวกเขานะคว้าชัยชนะไปได้เพียงเกมเดียวนะครับเลทเปิดออกมาให้เจ้าบ้านเป็นฝ่ายต่อนะครับแนะนำว่าอยู่ฝั่งต่อดีที่สุดนะครับเพราะนาโปลีนะครับเล่นในบ้านได้แข็งแกร่งนะครับและการเปลี่ยนโค้ชมาใช้ฟรานเชสโกคาโซนานะครับที่เพิ่งทำงานเป็นผู้ช่วยโค้ชให้กับนาโปลีมาแล้วสองครั้งคือสมัยมาริซิโอซารีนะครับแล้วก็ลูซานโนสเปเลตินะครับทำให้พวกเขารู้ดีนะครับของนาโปลีเนี่ยเป็นอย่างดีนะครับและทำให้ช่วงหลังเนี่ยนาโปลีเริ่มฟอร์มดีขึ้นเรื่อยๆนะครับแถมเกมรุกก็อันตรายมากๆโดยเฉพาะโอซิเมนนะครับที่ยิงไปแล้วนะครับสี่ประตูจากสามนัดนะแบบนี้เลยมองว่านาโปลีนะครับจะเปิดบ้านเบียดเอาชนะได้นะครับฟันธงให้นาโปลีนะครับชนะที่สองประตูต่อหนึ่งนะครับคู่ต่อไปนะครับจะพาไปลุยศึกลีกเอิงฝรั่งเศสนะครับเป็นคู่ระหว่างนี้นะครับเปิดบ้านเจอกับมงเปโลเย่นะครับคู่นี้จะลงเตะกันในเวลาตีสามนะครับตารางคะแนนของคู่นี้นะครับเจ้าบ้านนี้แข่งไป ยี่สิบสี่ นัดนะครับชนะ สิบเอ็ด เสมอ เจ็ด แพ้ หก นะครับแต้มมี สี่สิบ แต้มอยู่อันดับที่ห้านะครับส่วนทางด้านฝั่งทีมเยือนมงเปโลเย่นะครับแข่งไป ยี่สิบสี่ นัดนะครับชนะ ห้า เสมอ เก้า แพ้ สิบ นะครับแต้มมี ยี่สิบสี่ แต้มอยู่อันดับที่ สิบเก้า นะครับส่วนผลงานการพบกันใน ห้า นัดหลังสุดนะครับนี้นับทำผลงานได้ดีกว่านะครับเอาชนะเมืองเปเยไปได้ถึง สี่ นัดเสมอกันไป หนึ่ง นัดนะครับโดยที่นัดล่าสุดเนี่ยเป็นนีซออกไปเยือนมงเปเย่นะครับเอาชนะมงเปเย่ไปได้ สี่ ประตูหนึ่งนะครับส่วนแฮนดิแคปห้านัดหลังสุดที่ทั้งคู่เจอกันนะเป็นนีซนับทำเงินจากมงเปเย่ไปได้ถึง สี่ นัดเสียไป หนึ่ง นัดนะครับจบเกมสูงไป สาม จบเกมต่ำไป สอง นะครับมาดูที่สถิติการลงเล่นในบ้านของนีซกันบ้างนะครับห้านัดหลังสุดนะครับเอาชนะคู่แข่งไปได้ สอง นัดเสมอไป สอง นัดแพ้ไป หนึ่ง นัดนะครับโดยที่นัดล่าสุดนะครับนี้นะครับเปิดบ้านเสมอกับแกรมมอมฟุตไปศูนย์ประตูต่อศูนย์นะครับส่วนแฮนดิแคปห้านัดหลังสุดที่ลงเล่นในบ้านของนีซนะครับทำเงินไปหนึ่งนัดเสียไปสามนัดเจ๊าไปหนึ่งนัดนะครับจบเกมสูงไปหนึ่งจบเกมต่ำไปสี่นะครับมาดูที่สถิติการออกไปเยือนคู่แข่งของมงเปริเย่กันบ้างนะครับห้านัดหลังสุดเอาชนะคู่แข่งไปได้สองนัดแพ้ไปสามนัดนะครับโดยที่นัดล่าสุดนะครับมงเปริเย่นะครับออกไปเยือนโอลิมปิกมาร์เซยนะครับแพ้กับโอลิมปิกมาร์เซยไปสี่ประตูหนึ่งนะครับส่วนแฮนดิแคปห้านัดหลังสุดที่ออกไปเยือนคู่แข่งของมงเปริเย่นะครับทำเงินไปสองนัดเสียไปสามนัดนะครับจบเกมสูงไปสี่จบเกมต่ำไปหนึ่งนะครับส่วนสภาพความพร้อมของนักเตะทั้งสองทีมนะครับเจ้าบ้านนี้จะหมดสิทธิ์ใช้งานนะครับโยซิฟานดีออฟนะครับเพียงรายเดียวเท่านั้นที่บาดเจ็บนะครับด้านการจัดทัพเนี่ยจะมาในระบบ สี่ สาม สาม นะครับโกใช้เป็นนะครับมาตินบุสกานะครับส่วนสี่แบ็กโฟใช้เป็นจอร์แดนโลบัมบ้านะครับ ดาเต้นะครับยาฮุบอัมราอุยนะครับเมลวินบลากนะครับส่วนสามกองกลางใช้เป็นเคดิโอเมาไรนะครับฮิซานอุยดาอุยนะครับเมลแกนเซนยงนะครับส่วนสามกองหน้าใช้เป็นแกนตองราบอนะครับมาฮาเมดอาลีนะครับโซวานเกลชองนะครับส่วนทางด้านฝั่งทีมเยือนอย่างมองปริเย่นะครับอ่าจะหมดสิทธิ์ใช้งานอย่างคริสโตเฟอร์อุมเรียนนะครับเพียงรายเดียวเท่านั้นที่บาดเจ็บนะครับด้านการจัดทัพเนี่ยจะมาในระบบ สาม สี่ สาม นะครับโกใช้เป็นเบนจาแมงรองเกงเต้นะครับส่วนสามแบ็กโฟใช้เป็นเบซิกโอเมลาจิกนะครับมันซิมเอสซีฟนะครับคาริวฟายัตนะครับส่วนสี่กองกลางใช้เป็นซิลแวนฮอปตี้นะครับโยริโชตานะครับเทมมี่ซาวาเยเน่นะครับตอกี้คูริบารีนะครับส่วนสามกองหน้านะครับใช้เป็นวาบีคาชารีนะครับคลาเกอร์อดัมนะครับแล้วก็คอริวฟายัตนะครับมาฟังทัศนะของคู่นี้กันก่อนนะผลงานดูไม่ค่อยจะได้เหมือนกันนะครับนี้เนี่ยฟอร์มที่ผ่านมาดีตลอดนะครับตอนนี้กลายเป็นแพ้สามจากสี่นัดที่ผ่านมาเลยนะครับส่วนมองปริเย่เนี่ยชนะได้แค่นัดเดียวจากเจ็ดนัดนะครับและแพ้มารัวๆนะครับถ้าวัดกันปอนต่อปอนนับชื่อชั้นและศักยภาพของนีซเหนือกว่าแน่นอนครับวันนี้ได้เล่นในบ้านด้วยนะครับดูแล้ววันนี้นับน่าเชียร์ไปที่นีซนะครับฟันธงนะครับให้นีซชนะที่สองประตูหนึ่งนะครับคู่ต่อไปนะไปลุยกันที่ศึกแชมเปี้ยนชิพอังกฤษนะครับเป็นคู่ระหว่างเชฟฟิลด์เวนเดย์นะครับเปิดบ้านเจอกับลีดส์ยูไนเต็ดนะครับคู่นี้จะลงเตะกันในเวลาตีสามนะครับตารางคะแนนของคู่นี้นะครับเจ้าบ้านเชฟฟิลด์นะครับแข่งไปแล้วสามสิบหกนัดนะครับชนะสิบเอ็ดเสมอห้าแพ้ยี่สิบนะครับแต้มมีสามสิบแปดแต้มอยู่อันดับที่ยี่สิบสามนะครับส่วนทางด้านฝั่งทีมเยือนอย่างลีดส์ยูไนเต็ดนะครับแข่งไปแล้วสามสิบหกนัดนะครับชนะยี่สิบสามเสมอเจ็ดแพ้หกนะครับแต้มมีเจ็ดสิบหกแต้มอยู่อันดับที่สามนะครับส่วนผลงานการพบกันในห้านัดหลังสุดนะครับเชฟฟิลด์เวนเดย์นะครับเอาชนะลีดส์ยูไนเต็ดไปได้แค่หนึ่งนัดเสมอกันไปสามนัดแพ้กับลีดไปหนึ่งนัดนะครับโดยที่นัดล่าสุดนะครับเสมอกันไปศูนย์ประตูศูนย์นะครับส่วนแฮนดิแคปห้านัดหลังสุดที่ทั้งคู่เจอกันนะครับเชฟฟิลด์เวนเดย์นะครับทำเงินจากลีดส์ยูไนเต็ดไปได้ถึงสี่นัดเจ๊าไปหนึ่งนัดนะครับจบเกมต่ำไปห้านะครับมาดูที่สถิติการลงเล่นในบ้านของเชฟฟิลด์เวนเดย์กันบ้างนะครับห้านัดหลังสุดเอาชนะคู่แข่งไปได้สามนัดเสมอไปสองนัดนะครับโดยที่นัดล่าสุดนะครับเชฟฟิลด์เวนเดย์นะครับเปิดบ้านเอาชนะพลีมัธอาร์ไกไปได้หนึ่งประตูศูนย์นะครับส่วนแฮนดิแคปห้านัดหลังสุดที่ลงเล่นในบ้านของเชฟฟิลด์เวนเดย์นะครับทำเงินไปสามนัดเจ๊าไปสองนัดนะครับจบเกมสูงไปหนึ่งจบเกมต่ำไปสี่นะครับมาดูที่สถิติการออกไปเยือนคู่แข่งของลีดส์ยูไนเต็ดกันบ้างนะครับห้านัดหลังสุดเนี่ยเอาชนะคู่แข่งไปได้สองนัดเสมอไปสองนัดแพ้ไปหนึ่งนัดนะครับโดยที่นัดล่าสุดนะครับลีดนะครับออกไปเยือนฮัดเดอร์ฟิลด์ทาวน์นะครับเสมอกันไปหนึ่งประตูต่อหนึ่งนะครับส่วนแฮนดิแคปห้านัดหลังสุดนะครับที่ลีดส์ยูไนเต็ดออกไปเยือนคู่แข่งเนี่ยทำเงินได้สามนัดเสียไปสองนัดนะครับจบเกมสูงไปสองจบเกมต่ำไปสามนะครับส่วนสภาพความพร้อมนะเชฟฟิลด์เวนเดย์ของกุนซือแดนนี่โรนะครับเพิ่งจะเปิดรังเอาชนะพลีมัธอาร์ไกไป หนึ่งศูนย์ ในลีกเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับสำหรับความพร้อมของทีมก่อนลงสนามนับจะหมดสิทธิ์ใช้งานเอียนโปเวด้านะครับแนวรุกตัวยืมนับที่ลงเตะต้นสังกัดแม่ไม่ได้เช่นเดียวกันนะครับอย่างโจชัววิดาลนะครับและคาลัมแพทเทอร์สันนะครับ สองตัวหลักนะที่กอดคอกันเลี่ยงยกแพ็กนะครับคาดว่าโรนะครับเตรียมวางหมากในระบบ ห้า สี่ หนึ่ง นะครับโดยมีอีเก้คุปโกนะครับออกสตาร์ทยืนเป็นหน้าเป้าราสกอร์นะครับส่วนทางด้านฝั่งทีมเยือนอย่างลีดส์ยูไนเต็ดนะครับของกุนซือแดเนียลฟาเก้นะครับเพิ่งจะเปิดรังเชือดสโต๊กไป หนึ่งศูนย์ ในลีกช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับสำหรับความพร้อมของทีมก่อนลงเตะนะครับไม่มีรายงานตัวเจ็บหรือติดโทษแบนเข้ามาเพิ่มเติมนะครับนอกจากเสียปากัสซารูอิตนะครับและสจวตดักลาสนะครับสองแข้งเดี้ยงหน้าเดิมที่อยู่ในระหว่างการพักรักษาตัวนะครับคาดว่าฟราวเก้นะครับเตรียมจับทัพในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง นะครับโดยมีแพทริกแบมฟอร์ดนะครับออกสตาร์ทยืนเป็นหน้าเป้าราตะข่ายนะครับมาฟังทัศนะของคู่นี้นะครับเจ้าถิ่นเชฟฟิลด์เวนเดย์นะฟอร์มแรงอย่างเห็นได้ชัดเลยนะครับชนิดว่าหน้ามือเป็นหลังมือนะครับด้วยการคว้าชัยชนะรวดสี่เกมลีกที่ผ่านมาเก็บไป สิบสอง แต้มเต็มนะครับมาหนีลุ้นหนีตายได้อีกครั้งนะครับและผลิตสกอร์รวมกันไป หก ประตูนะครับยิ่งในบูธในรังเหย้าของตัวเองนะครับก็ยิ่งทำให้พวกเขานะกุมความได้เปรียบได้มากขึ้นนะครับเชื่อว่าโจทย์แรกแค่ขอยันเจ้าไว้ก่อนนะครับก็ไม่น่ายากเย็นนะครับจริงอยู่นะทีมเยือนอย่างลีดนะครับก็กำลังต้องการสามคะแนนนะเพื่อลุ้นติดหนึ่งในสองเพื่อเลื่อนชั้นอัตโนมัตินะครับทว่าการเผชิญหน้านะครับกับคู่แข่งที่กำลังดิ้นสุดตัวนะครับคงไม่ง่ายนะครับจะบุกไปตบตามเรทที่เปิดมาให้นะครับฟันธงนะครับให้ไปที่เชฟฟิลด์เวนเดย์นะครับเสมอที่หนึ่งประตูต่อหนึ่งนะครับแล้วก็จบไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับในการวิเคราะห์บอลวันนี้นะครับวันศุกร์ที่ แปด มีนาคมนะครับโดยผมทีเด็ดทอมมี่นะครับวันนี้นะครับผมคัดมาให้พี่ๆเจ็ดคู่เน้นๆนะครับพี่ๆชอบคู่ไหนนะครับก็เลือกตามกันเข้ามาได้นะครับหรือพี่ๆท่านใดนะครับที่สนใจนะครับอยากมาร่วมครอบครัวเดียวกันนะครับแอดไลน์ แอท แอล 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 เจ็ด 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 นะครับหรือว่าตอง L ตองเจ็ดนะครับหรือสแกน คิว อาร์ Code นะครับที่หน้าจอนะครับหรือพี่ๆท่านใดนะครับที่แอดไม่เป็นนะครับผมก็จะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปวิดีโอนี้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้นะครับพี่ๆท่านใดนะครับที่ชอบให้ผมทำคลิปแบบนี้ออกมาบ่อยๆนะครับก็อย่าลืมนะครับกดติดตามกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับและส่วนวันนี้นะครับผมทีเด็ดทอมมี่นะครับต้องขอลาพี่ๆไปก่อนแล้วนะครับพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะครับสวัสดีครับ